คาดสมาร์ทโฟนที่จะใช้ชิป DIMENSITY 9000 เป็นรุ่นแรก จะเปิดตัวเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า ล่าสุดได้มีข้อมูลจาก @todo แหล่งข่าวบนไวโบสังคมออนไลน์ของจีน ได้เผยว่าเราจะยังไม่สามารถซื้อสมาร์ทโฟนชิปเซ็ต MediaTek DIMENSITY 9000 ได้ในปีนี้ ซึ่งเราจะได้ใช้งานจริงอย่างเร็วสุดในช่วงกุมภาพันธ์ปีหน้า ซึ่งถ้ารายงานที่ว่านี้เป็นจริง ก็เท่ากับว่าสมาร์ทโฟนที่ใช้ชิปเซตเรือธงรุ่นใหม่ของ MediaTek จะเปิดตัวช้ากว่าสมาร์ทโฟนที่ใช้ชิปรุ่นใหม่ของทาง Qualcomm ซึ่งลือกันว่าสมาร์ทโฟน Xiaomi 12 Series จะเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรกที่ได้ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 1 ที่จะเปิดตัวในเดือนธันวาคมนี้ครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ